ขายที่ดินติด My Ozone อำเภอปากช่อง จังหวัดนครราชสีมา ที่สวย ทำเลดี ใกล้ชิดธรรมชาติ เหมาะสำหรับทำเป็นบ้านพักตากอากาศ หรือซื้อเพื่อลงทุน บริเวณรอบที่ดินติดถนนทั้ง 3 ด้าน ด้านหน้าลาดยาง เดินทางสัญจรสะดวก แบ่งขาย 4 แปลง เริ่มต้น 1 ไร่โฉนดครุฑแดงพร้อมโอนได้ทันที สาธารณูปโภคครบ ทั้งไฟฟ้าและน้ำประปา ถมดินและปรับพื้นที่ไว้เรียบร้อยแล้ว พร้อมปลูกสร้างได้เลย ทำเลติดกับ My Ozone แลนด์มาร์คสำคัญสำหรับคนมาเที่ยวเขาใหญ่ ห่างจากมอเตอร์เวย์เพียง 22 กิโลเมตร อยู่ในแหล่งชุมชน มีเพื่อนบ้าน น่าอยู่ ไม่เปลี่ยว พื้นที่สีเขียว วิวสวย บรรยากาศดี เห็นวิวเขารอบด้าน อากาศดี เย็นสบายตลอดทั้งปี ความสูง 350 เมตร จากระดับน้ำทะเล เลือกทำเลสวยๆ ก่อนใคร สนใจที่สวยทำเลดีแบบนี้ ติดต่อตามรายละเอียดในโพสต์ได้เลยครับ